ค่ะ
ครับ
ดูแบบ
ไปดูข้างในมาหรือยัง
ยังเลยค่ะพี่ณวัฒน์
เต็มทุกพื้นที่ครับ
กี่ที่คะวันนี้
ประมาณน่าจะประมาณเกือบเกือบ4,000เกือบเกือบ4,000 3,000แก่ๆประมาณนี้ฮะก็บัตรราคาตั้งแต่เคยขายมาก็คือบัตรสูงสุดก็เป็นงานนี้
ค่ะ
ในโซนหน้าสุดก็ใบละ 25,000 บาท อันเนี้ยน่าจะ 25,000 ที่กำลังถ่ายรูปอยู่ก็คือต้องถ่ายเดี่ยวนะถ้าเกิดมีราคา 5,000 ก็จะถ่ายเยอะคน 2,500 ก็ถ่ายทีละ10แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ 25,000 ก็จะ Exclusive สุดๆ สามารถกอดได้จับได้นะฮะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอ 25,000 แล้วก็สามารถที่จะเว้ยจับแก้มนิดนึงได้อะไรอย่างงี้
25,000มีกี่ใบคะพี่วัด
โอ้โหก็เป็นร้อยๆนะผมก็ไม่รู้กี่ร้อยแต่ก็ไม่ได้เยอะร้อยฮะเพราะว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงตอนแรกก็ส่วนมากเป็นต่างชาติเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่คนไทยนะส่วนมากเป็นต่างชาติ
แฟนคลับจากต่างประเทศมีประเทศอะไรมาบ้าง
เยอะมากทั่วโลกอเมริกาบราซิลออสเตรเลียจีนไต้หวันเยอะแยะไปหมดเลยส่วนมากคนต่างชาตินะอันนี้ก็น่าจะเป็นฟิลิปปินส์อันนี้น่าจะเป็นฟิลิปปินส์หรือออสเตรเลียอย่างเงี้ยครับ 25,000
ก็คือมาจากทั่วโลกที่จะมานั่งนะคะ
มาจากทั่วโลกแคนาดาสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีเมื่อกี้อิตาลีอินเดียเวียดนามเยอะเยอะไปหมดเลยฮะ
Worldwide global มาก
ถ้าราคาแพงก็ส่วนมาก 80% 70% มาจากต่างประเทศครับ
ค่ะ
ฮะ
บัต
เนี่ยฮะลาบูบูเต็มเลยอ่ะ
ร20,000เท่าไหร่นะคะ20,000
ราคาแพงสุด 25,000 ครับ
แต่ว่าก็ทุกคนก็จะฟินกับ25,000คือแบบหมายความว่าได้
ฮะช้าๆคมๆถ่ายภาพได้ถ่ายวิดีโอได้พูดคุยได้นะ
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในไทยหรือว่าประสบ
ครั้งแรกในไทยแต่ว่าจัดที่เมืองนอกแล้วหลายครั้ง
ค่ะ
แต่ครั้งนี้ก็เลยเป็นครั้งแรกที่จัดในเมืองไทยเพราะว่าแฟนคลับอยากให้จัดนานมากแล้ว
ค่ะ
แต่เราก็ยังไม่มีเวลาจะจัดกัน
จริงๆพี่ณวัฒน์
ครับ
plan ไว้ยังไงบ้างคะหมายความว่าปีหนึ่งจะมีกี่ครั้งในการจัด fan meet อิงล็อต
ไม่ได้จัดทุกปีครับถ้าเกิดใครไม่ได้ดูปีนี้ปีหน้าอาจจะไม่ได้จัดถ้าไม่ได้มานะครับเพราะส่วนมากแล้วจะเป็นคอนเสิร์ตนะฮะเป็นคอนเสิร์ตเป็นละครเป็น
ค่ะ
after party นะฮะแล้วก็เป็น sport day
ค่ะ
คอนเสิร์ตจะเยอะหน่อยนะฮะแต่ถ้าเป็น fan meet เนี่ยมันจะเป็นอีกมิติหนึ่งซึ่งเดี๋ยวพอหลังจากเขาอันตอนนี้เป็น meet and greet กันอยู่พอเสร็จแล้วเนี่ยการแสดงจะเริ่ม2 ทุ่ม
ค่ะ
ก็จะไม่ใช่เป็นลักษณะของคอนเสิร์ตจ๋าอาจจะมีเพลงนิดหน่อยแต่ว่า fan meet ก็คือ fan meet มันจะมีมิติของมันที่เป็นอีเวนต์แยกต่างหากครับ
ไฮไลท์
น้องบอกว่านี่ในรอบ3 ปีเลย
อันนี้คือครั้งแรกที่เป็น fan meet นะฮะครั้งแรกที่เป็น fan meet ส่วนมากแล้วจะมีจัดเล็กๆเล็กๆแต่ไม่เป็นเรื่องเป็นราวครับผม
ค่ะ ไฮไลท์วันนี้แง้มได้ไหมคะ spoil ได้ไหมพี่ณวัฒน์มีอะไรบ้างที่แฟนจะได้แบบ ฟินกันวันเนี้ย
วันนี้แหละครับ วันนี้ก็เดี๋ยวต้องดูนะครับมันจะมีแบบการแสดงที่มันไม่ใช่นักร้องไม่ใช่การร้องเพลงซึ่งอาจจะเป็นเรื่องแปลกๆที่เขาทำให้ดูนะฮะแล้วก็มีการเล่นเกมกันแปลกๆดูดวง
ดูดวงแปลกๆน่าจะเป็นโชว์ที่ยังไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าคะ
ลักษณะของแฟนมีตมันจะไม่เหมือนกับโชว์
ค่ะ
มันจะเหมือนกับเรื่องของมิติที่แฟนมีตเขาชอบ
อ่า
เราต้องรู้ว่าแฟนมีตชอบอะไร
ค่ะ
แล้วแฟนมีตชอบแบบไหนเขาจะไม่ได้ชอบอะไรมากมายเช่นเนี่ยอย่างเช่นธีมวันนี้ก็ธีมแต่งงาน
ค่ะ
ก็จะเต็มไปด้วยแก้วแหวนเงินทองซึ่งเป็นทองคำแท่งเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ก็ได้กันไปคนละ 5-6 แท่งแท่งหนึ่งไม่ใช่น้อยๆนะแท่งละหลายบาทนะน้ำหนัก
ค่ะ
นะเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วเดี๋ยวก็มีธีมกั้นประตู
อ่า
ทุกอย่างก็เงินทั้งนั้นแหละครับ
พี่ณวัฒน์ข้างหลังนี่เงินกองแบบ
นี่ก็เงินนะนี่ก็เงินนะ
มหึมามากเลยค่ะประมาณเท่าไหร่คะทั้งหมด
ก็หลายล้านอยู่นะครับยังไม่ได้เช็คอันนี้ก็เยอะล้านอยู่นะครับข้างในก็มีเงินอีก ก็นานๆก็เขาจัดทีหนึ่งผมว่าถ้าเขาไป ถ้ามารวมกันเนี่ยก็เกือบน่าจะได้ 7-8 ล้าน ก็น่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
หมายความว่าครั้งนี้แฟนคลับเปย์ประมาณ7-8 ล้านเหรอคะ
ก็วันเกิดของอิงฟ้าก็ประมาณ10 ล้านอยู่แล้วคนเดียว แต่นี่เป็นงานคู่ส่วนมากหนักไปทางนี้ครับอันนี้แพงมาก อันนี้แพงมากเลยนะฮะ
มันเป็นทอง
อันนี้แพงมากทองคำแท่ง
คำแท่ง
แล้วไม่ใช่แท่งละบาท
เป็นรูปอีก
ใช่ สั่งทำแล้วก็เป็นทองคำแบบปกติเลยไม่ใช่ทองเค เปอร์เซ็นต์ต่ำ ทอง 96.5 ไม่ใช่ทองแม่ตักไม่ใช่
พี่ณวัฒน์ดีใจกับน้องภูมิใจกับน้องไหมคะคือไม่แผ่วเลยความรักที่แฟนคลับให้คือไม่แผ่วเลยไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี
ใช่ ก็ เราพยายามไขลานให้น้องอย่าแผ่วเพราะเนื่องจากว่าตลาดยูริหรือ GL Girl Love เนี่ยตอนนี้มันเกิดกันเป็นดอกเห็ด ผมก็วิตกกังวลนะครับว่าในอนาคตมันก็จะเป็นเหมือน ผู้ชายนะฮะ Boy Love นะครับที่เป็นแบบซีรีส์วายที่ตอนแรกเนี่ยมันก็มีแค่คู่หนึ่งสองคู่มันก็เอาอยู่3คู่ยังพอไหวหลังๆซีรีส์วายมันดูเปลอะไปหมดใช่ไหมฮะมันดูไม่รู้ใครเป็นนักแสดงซีรีส์วายเต็มไปหมดแล้วก็ follower ไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้ มีความนิยมจริงจังผมก็เกรงว่า Girl Love มันสักวันหนึ่งมันอาจจะถึงจุดนั้นเพราะฉะนั้นผมก็เลยพยายามคุยกับน้องว่าเราจะต้องไม่แผ่วเรื่องของการทำงานที่มีคุณภาพเพราะว่า คนที่จะแผ่วส่วนมากแล้วนานๆออกมาเป็นซีรีส์ครั้งหนึ่ง แล้วก็จะหายไปคือเวลาพยายามจะหากินกับอีเวนต์ นะอย่างของน้องนี่ก็ วันที่23นี้ก็หยดฝนกลิ่นสนิม on ทางช่องวัน
ค่ะ
นะ 3 ทุ่มตรงวันเสาร์แล้วก็ตามติดต่อด้วยไอฉียี่นะครับ ก็จะ on แบบนี้10 อาทิตย์ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวละครเรื่องใหม่ นะซึ่งจะนำแสดงโดยอิงฟ้าชาลอต อุ้มมีนา นะครับสแน็คพัชชา นะครับแล้วก็หลินจาบ แล้วก็เอมี่เจนนี่5คู่ ทำงานอยู่บริษัทเดียวกันอันนี้เป็นเรื่องที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เลยซึ่งน่าจะสนุกมากนะครับเป็นลักษณะจิ้นแบบซิทคอมนะฮะจิ้นแบบไม่ซีเรียสมากครับ
พอเรื่องแง้มได้ไหมคะประมาณไหนอะพี่ณวัฒน์
ประมาณไหนเหรอ ก็ถ้าเกิดสมัยก่อนก็ประมาณว่า ไม่รู้เกิดทันกันหรือเปล่าเหมือนพวกชาวเขื่อนอะไรเงี้ยประเภททำงานบริษัทแล้วก็มีแต่ปัญหาที่เข้ามาแล้วก็แก้ปัญหาจนสำเร็จ
ค่ะ อ่า
แล้วก็ใช้ชีวิตดำเนินการต่อไปในบริษัทบริษัทหนึ่ง ซึ่งบริษัทเนี้ยก็จะเป็นบริษัทของอิงฟ้า
ค่ะ
นะฮะก็พล็อตเรื่องมาจากการที่เขาจำลองชีวิตผมไปใส่ให้อิงฟ้า แล้วทั้งหมดเนี่ยก็มาอยู่รวมกันทั้ง10คน5คู่ทำงานที่เดียวกัน
ครับ
บริษัทเดียวกัน
ก็คือจะเป็นอิงฟ้าร่างสองของพี่ณวัฒน์เหรอคะ
ฮะก็ไม่ก็ลักษณะคือเป็นบอส
เรื่องเนี้ย
เป็นบอสแต่ไม่ใช่บอสดิไอคอน
ไม่ใช่ตีแผ่ชีวิตเราพี่ณวัฒน์ด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ ยังไม่มีถึงขนาดคุณพัฒน์และคุณฟิล์มนะไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> เอ้ยแต่ ว่าไปถ้ากระแสไม่แผ่วต้องเขียนสักตอนหนึ่งนะ
เออ
เออเอาซื้อ ตอนแรกมันจะถ่ายแล้วที่มันเขียนไม่ทันแล้วก็จะเริ่มเปิดกล้องธันวาคมนี้ละ นะครับก็เอาเป็นว่าจับเรื่องที่มีกระแส
อ่า
แล้วก็เรื่องที่แบบรู้สึกซีเรียสแต่มาเล่นให้เป็นเรื่องซิทคอมให้ได้
ค่ะ
แล้วก็ล้อกับสังคม
หนึ่งในไอเดียข้อแล้วมีอะไรอีกไหมคะที่เอามาล้อ
ก็ไม่ครับก็เป็นเรื่องปกติเช่น คนชอบแก้บน เขาก็มีโจทย์ แบบอยากแก้บนด้วยลำลิเก
ค่ะ
อยากทำนู่นอยากทำนี่ที่มันประหลาดซึ่งบริษัทของอิงฟ้าจะเป็นบริษัทที่รับทำทุกอย่างในโลก ขอให้บอกมาว่าอยากได้อะไร
ค่ะ
ทำได้ไม่ได้ก็เอาไว้ก่อนแล้วก็หาวิธีแก้ปัญหาเอาจน
ค่ะ
เจ้าของธุรกิจหรือคนที่มาจ้าง อาจจะเป็นคนที่แบบสติไม่ค่อยดีบ้างดีบ้างแต่ก็พยายาม service เขาเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นอาชีพของน้องๆน่าจะตลกครับ
เมื่อกี้พี่ณวัฒน์พูดถึงเรื่องกลัวแบบ girl love เดี๋ยวจะตันอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเรามีแผนสองไว้ยังไงคะพี่ณวัฒน์ในการที่จะแบบ
ฮะ ก็ ตอนนี้ผมดัน
ให้ไปต่อได้
หยดฝนกลิ่นสนิมนะครับแล้วก็จะดัน เรื่องใหม่ที่จะถ่ายเดือนธันวาคมนี้
ค่ะ
นะครับที่จะต่อเนื่องก็คือจะ on ตอนแรกมีนาคมมีระบุวัน on แล้วทางช่องวันเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นะฮะกำลังอยากจะทำ รายการสักรายการหนึ่งแต่ว่า อยากจะขอประดิษฐ์ประดอยหน่อยคิดนิดนึงเหมือน Survivor สำหรับ Girl Love อะไรอย่างเงี้ยให้มันมีสปอนเซอร์ให้มันมีคนอยากติดตามว่า คู่นี้เวลาหลงป่าจริงๆเวลาไปถึงไหนถึงไหนแล้วจะใช้ชีวิตยังไงคนเรามีรักโลภโกรธหลงบางทีก็หงุดหงิดกันบ้างอะไรเงี้ยมันก็พ่อแง่แม่งอนก็ดูสนุกดีแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องหาศิลปินเพิ่มครับ
เราให้ติดตาม
เพราะว่าแกรนด์ไทยแลนด์เดี๋ยวจะเข้าแล้ววันที่15 กุมภาพันธ์เราก็คาดหวังว่าจะได้ศิลปินเพิ่มเพื่อจะได้มาทำงานมากขึ้นครับ
มีศิลปินมาสมัครเยอะเลยค่ะพี่ณวัฒน์ปีนี้
เหรอสมัครไหมฮะ เอาจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นศิลปินมาก่อนก็ได้เพราะว่าศิลปินมาก่อนก็อาจได้เปรียบไปอย่างหนึ่งแต่ว่าข้อเสียเปรียบก็คือ คนก็จำภาพนั้นแล้วก็เขาอาจจะแบบแปลงร่าง ไม่เนียนแต่ถ้าเป็นคนใหม่เลยอย่างเงี้ย เหมือนอย่างที่เราเห็นศิลปินเราเงี้ยก็เป็นคนที่ส่วนมากแล้วเกิดมาจากคนใหม่หมด มันก็สามารถวาง position ได้ก็ฝากน้องแกรนด์ไทยแลนด์2025ด้วยว่าเวลาเราเหลือน้อยมาก15 กุมภาพันธ์นี่ต้องเสร็จแล้วต้องเริ่มเก็บตัว
ค่ะ
นะครับทางออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เกินวันที่30 มกราคมทุกจังหวัดต้องได้เพราะฉะนั้นใครที่ได้แล้วอย่าแผ่วต้องวางกลยุทธ์ให้ดีในการที่จะเก็บตัวครับ
หลังจากนี้เหมือนกับของงานโปรเจกต์ของแกรนด์แน่นมากเลยนะคะ
ก็
มีให้เห็นแบบ
ปีหน้าจะมีโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่งซึ่งยังเปิดเผยไม่ได้2โปรเจกต์ยังเปิดเผยไม่ได้นะครับอยู่ระหว่างการทำงานกันอยู่
ไม่ขาดสาย
ก็ปีหน้าจะเป็นปีที่หนักกว่าปีนี้ค่อนข้างเยอะใครเห็นผมทำงานเยอะทีมงานทำงานเยอะปีนี้ปีหน้าคูณประมาณ2จริงๆครับ
ค่ะ
2 ถึง 3นะฮะแต่ว่าพวกเราก็เตรียมตัวพร้อมตั้งแต่ตอนนี้อยู่แล้วว่างานนี้มันกำลังจะเข้ามานะเราต้องทำเรารู้ตัวอยู่แล้วว่า period ไหนแล้วเราเตรียมตัวกันแล้วครับ
ก็มีความใหม่แล้วก็หลากหลายมากขึ้น
ครับผมก็พยายามทำอะไรที่มันบางอย่างที่เราไม่ทำปีหน้ามีสิ่งที่เราไม่ได้ทำอ่ะไม่เคยทำมาก่อน
ค่ะ
หนึ่งอย่าง นะฮะ
ที่ยังบอกไม่ได้เหรอคะ
ยังครับรอให้คู่ค้าเขาพร้อมก่อนแล้วเราก็แถลงข่าวได้ครับ